เกิดอะไรขึ้นครับเศรษฐีใหญ่เมืองสกลนครตอนแรกไม่ได้ชอบอุ๋งอิ๋งแต่พอรู้จักแล้วรักเลยล่าสุดได้จ้างวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นในงานขึ้นบ้านใหม่ก็เรียกได้ว่าเป็นที่รักแล้วก็เป็นที่ถูกใจของ เอฟ ซี แฟนคลับมากเลยล่ะครับ
แรกเริ่มก็คือแฟนก็ชอบ แรกๆก็คือไม่ได้ชอบนะ นะฮะแต่ว่าก็ติดตามพอติดตามมาปั๊บเอ๊ะ เอ๊ะน้องเขามีเสน่ห์แปลกๆอ่าก็เลยก็เลยติดตามไปช่วงหนึ่งอ่าประกอบกับก็ก็ขึ้นบ้านใหม่พอขึ้นบ้านใหม่ปุ๊บเราก็ เอ๊ะทำไงถึงจะได้อุ๋งอิ๋งนะก็เลยให้น้องที่อยู่ในในอำเภอวานรนิวาสเนี่ยเขาเขาติดต่อให้ แล้วได้ข่าวว่าเป็นคนวานอนอีกเอ้าแม่เขาเป็นคนวานอนอ้าวเอาเลย
โอ้ย
นะแต่ความลำบากนะจองข้ามปีครับเรื่องสะดวกไม่มีนะมีแต่เรื่องอุ๋งอิ๋งเราก็ดีใจเพราะว่าเพราะว่าชาวบ้านชาวบ้านเขาเขาเขาชอบเราก็ประเมินแล้วว่าเอ๊ะทำไงถึงจะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงจะเอาอะไรให้ชาวบ้านมีความสุขได้นะฮะนะชาวบ้านก็บอกเอ๊ะต้องต้องน้องอุ๋งอิ๋ง คนเดียว
โอ้โห
ก็เลยก็เลย เนี่ยก็เลยดันด้นติดต่อคืออยากให้ชาวบ้านมีความสุขก็คือเราขึ้นบ้านใหม่เราเรามีความสุขเราอยากจะให้เขามีความสุข นะครับแล้วก็เราก็เลยมองภาพว่าเอ้ยอุ๋งอิ๋งน่าจะมอบความสุขให้กับชาวอำเภอได้มากที่สุด
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับหากใครยังจำกันได้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเคยมาเยือนที่บ้านเศรษฐีร้อยล้านที่จังหวัดสกลนครบ้านแห่งนี้แล้วเป็นบ้านไม้เรือนไทยไม้สักทั้งหลังเลยทีเดียวพ่อกับแม่ที่เป็นคนแก่อายุมากแล้วเนาะตอนนั้นที่ได้มีการได้ไปร่วมถ่ายคงถ่ายคลิปกันแล้วก็ได้มีการไปขึ้นบ้านเยือนบ้านกันแล้วก็บอกว่าจ้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งวันนี้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับต่างเฝ้ารอคอยว่าจะได้มาสัมผัสบรรยากาศในรูปแบบไหนล่าสุดครับพ่อเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนั่นแหละครับเป็นเศรษฐีใหญ่เมืองสกลนครวานรนิวาสทุกคนได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์ในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแอดมินแป้งเป็นคนสัมภาษณ์ไว้ค่อนข้างที่จะมีนัยสำคัญทุกคนต้องยอมรับว่าแฟนอ่าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนตอนแรกก็ไม่รู้จักแล้วตอนแรกก็บอกว่าไม่ได้ชอบนะแต่พอได้รู้จักจากแฟนแล้วก็ได้มาติดตามได้มารู้จักกับเด็กน้อยมหัศจรรย์คนนี้สาวน้อยที่ชื่ออุ๋งอิ๋งรัตนพรหอมหวนทำให้พ่อเจ้าภาพคนนี้รู้จักแล้วรักเลยทุกคนเป็นอะไรที่สุดยอดมากจริงๆสำหรับบารมีหรือว่าความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนเนี่ยต้องยอมเทใจให้เขาเลยจริงๆไม่ว่าจะมางานในรูปแบบไหนไม่ว่าจะเป็น เจ้าภาพเจ้างานเจ้าการเนี่ยเป็นอาชีพไหนอะไรยังไงเศรษฐียากดีมีจนยังไงเนี่ยพอได้มาสัมผัสกับตัวจริงๆตัวเป็นๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะรักและเอ็นดูและให้ความเมตตาแล้วก็นี่แหละครับภาพบรรยากาศมันเกิดขึ้นแล้วแอดมินแป้งได้มีการสัมภาษณ์ไว้ในยะหลายๆอย่างเลยโดยเฉพาะนี่แหละครับวัตถุประสงค์ของการจัดงานนั่นก็คืองานขึ้นบ้านใหม่ที่เป็นไม้สักเรือนทองทั้งหลังเลยก็เคยได้มีการพูดข่าวกันไปแล้วนั่นนะช่วงแรกๆที่ทำคลิปเลยก็ได้มีการพูดข่าวเรื่องนี้เช่นกันก็บอกว่าเป็นเศรษฐีใหญ่เมืองอุดรเอ่อเป็นเศรษฐีใหญ่เมืองสกลนครเนาะก็อยู่ในอำเภอวานรนิวาสทุกคนแล้วก็บ้านไม้สักเนี่ยมูลค่าน่าจะหลายสิบล้านแล้วก็มูลค่าของทรัพย์สินอะไรหลายๆอย่างก็น่าจะหลักร้อยล้านก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเศรษฐีที่มีที่มีแบบบารมีกว้างขวางอยู่ในวานรนิวาสทุกคน แต่ก็ต้องมาตกหลุมรักสาวน้อยเหมือนอาจารย์ที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ใจมากทุกคนก็มีการจ้างงานจ้างการเขาก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยพอรู้จักแล้วก็ได้ติดต่อไปทางญาติว่าจะให้จ้างเพราะว่ารู้สึกว่า เอฟ ซี แฟนคลับในอำเภอวานรนิวาสเนี่ยจะเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจำนวนมากเลยเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานก็บอกว่าอยากจะให้ เอฟ ซี แฟนคลับในพื้นที่เนี่ยมีความสุขได้รับชมหมอลำที่มีความสุขซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เป็นความสุขของ ประชาชนหรือว่าประชากรในหมู่บ้านนั่นเองส่งผลทำให้ได้มีการติดต่อคิวการคิวงานกันไปแล้วก็บอกว่าจ้างยากมากต้องจองข้ามปีเขาบอกว่าเลิกที่ได้เนี่ยไม่ได้แต่ได้มาจากเลิกดูจากไหนเลยดูจากหมอลำดูจากอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งว่างวันไหนสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่างวันไหนก็ถึงขั้นจ้างกันเลยทีเดียวแล้วก็จ่ายตังค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นอะไรที่สุดยอดมากจริงๆสำหรับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานสะท้อนไว้หลายๆคนครับก็น่าจะเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันทั้งบ้านเลยไหมเพราะว่าแอดมินแป้งได้มีการสัมภาษณ์หลายๆคนเขาก็บอกว่ารักแล้วก็ชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนกตัญญูเนาะเป็นคนที่รู้จักคุณครูบาอาจารย์อะไรประมาณนี้ส่งผลทำให้นี่แหละครับนั่นพยายามย้ำมาตลอดเวลาว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมักจะมีอิทธิพลไม่ได้มักจะมีคือมีอิทธิพลในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีอิทธิพลต่อเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานว่าจะตัดสินใจจ้างวงสาวน้อยจะต้องมีจุดเด่นอะไรไหมก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละที่เป็นศูนย์หน้ามันก็เลยเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ใจมาตลอดต่อเนื่องกันมาแหละหลายๆคนก็คงได้มีการรับรู้ข่าวสารในเรื่องราวแบบนี้แล้วที่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือตัวดึงดูดของ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือตัวดึงดูดของเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานแล้วก็ส่วนใหญ่ที่จ้างก็จะเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเวลามีการมีงานหรือว่าจะจัดงานใหญ่หรือว่าจะจัดงานบุญใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งก็คงนึกถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอันดับแรกเกาอาคิวงานต้องให้หมอลำเป็นคนที่จะจัดดำเนินการให้เป็นอะไรสุดยอดมากในหมอลำยุคนี้นะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปก็ ในช่วงที่นอนยังเด็กๆอยู่ก็เป็นเสียงอีสานแล้วครับปฏิเสธไม่ได้จริงๆที่คิวงานเนี่ยแน่นกันข้ามปีข้าม สองสาม ปีกันไปเลยแล้วก็ยุคนี้ก็จะเป็นสี่หมอลำดังนั่นแหละระเบียบวัฒนศิลป์ปฐมบันเทิงศิลป์หมอลำใจเกินร้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เสียงวิหกแล้วก็อีสานนครศรีและอีกหลายๆวงนั่นแหละที่ต้องยอมรับว่ามีชั้นมีชั้นเชิงหรือมีชื่อชั้นในวงการหมอลำที่เป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยณเวลานี้หมอลำหมู่หมอลำคณะใหญ่ สามแสน กว่าๆนี่ถ้าเกิดว่าไม่มีกำลังทรัพย์จริงๆจ้างไม่ได้นะครับแต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยด้วยใจมันรักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแหละก็เลยจัดให้แล้วก็เห็นว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ชมฟรีด้วยเห็นบอกว่า เอฟ ซี ฝั่งเพื่อนบ้านฝั่งขวานะฝั่งลาวก็เดินทางมาจับจองที่นั่งกันบรรยากาศก็เลยอย่างที่เห็น เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนก็คงได้ไปติดตามคลิปภาพบรรยากาศจากช่องพ่อกรรชัยช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องพ่อยุทธแล้วก็มี เอฟ ซี แฟนคลับต่างมารอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจำนวนมากเลยหลายๆคนก็ได้สะท้อนเรื่องราวเก่าๆที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ดำเนินการดำเนินชีวิตในวงการหมอลำมาก็เป็นภาพบรรยากาศที่พวกเราเนี่ยฟังแล้วก็รู้สึกแฮปปี้รู้สึกมีความสุขไปด้วยสำหรับงานในวันนี้นั่นเองเป็นอะไรที่ สุดเซอร์ไพรส์ กับคำพูดของเจ้าภาพเจ้างานเจ้าการในวันนี้เขาก็บอกว่าไม่ได้ชอบนะตั้งแต่แรกเพราะว่าแฟนชอบตอนแรกก็รู้สึกว่าไม่ได้ชอบแต่พอมาติดตามแล้วรู้สึกว่าเอ้ยน้องเนี่ยมีของน้องเนี่ยมีดีเสียงน้องก็เพราะนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยแล้วที่สำคัญเลยเป็นเด็กกตัญญูเป็นเด็กรู้คุณเป็นเด็กไม่ลืมพระคุณและเป็นเด็กมีความรับผิดชอบสูงมันก็เลยได้นี่แหละใจเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานกันไปก็เลยอยากจะหยิบยกคอนเทนต์หรือว่าเรื่องราวแบบนี้มาแตกยอดมาสะท้อนให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้รับชมรับฟังกันเลยครับว่าอุ๋งอิ๋งก็คือผู้ที่มีอิทธิพลในวงสาวน้อยและเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานด้วยเช่นกันมีอิทธิพลในหัวใจมีอิทธิพลในความเป็นวงหมอลำหมู่วงใหญ่ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่างานที่เข้ามาหลักๆเลยก็มาจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมันก็เลยเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยได้เห็นกันอยู่ทุกงานได้เห็นกันอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นงานวิกงานวัดงานจัดงานหาหรือว่าจะเป็นงานล้อมรั้วสังกะสีเพื่อเก็บบัตรก็ไม่ทำให้เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานผิดหวังเลยอาจจะมีบ้างบางสนามที่อาจจะคนน้อยนู่นนี่นั่นอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะไม่ได้รับการตอบรับจาก เอฟ ซี แฟนคลับมากแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่หลุดทุนทุกคนเอาจริงๆแล้วหลุดทุนน้อยมาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะได้กำไรแล้วแหละมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะโปรโมทไม่เพียงพอหรือว่าอาจจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้รับความสนใจหรืออาจจะเป็นแบบสภาพอากาศที่แปรปรวนฝนตกแดดออกอะไรก็ว่ากันไปนี่แหละครับอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่นนท์อยากจะหยิบยกมาเล่าในคลิปนี้นั่นก็คือเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานยอมรับแล้วตอนแรกไม่ได้ชอบอุ๋งอิ๋งแต่สุดท้ายรู้จักแล้วรักเลยสำหรับสาวน้อยที่ชื่ออุ๋งอิ๋งรัตนพรหอมหวนสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้นนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ